ครีมโทนาฟ มีตัวยาทอนาฟเทคใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อรา น้ำกัดเท้า ฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า คันในร่มผ้ากลากเกลื้อน เชื้อราบนหนังศีรษะ ครีมโทนาฟ
ในที่สุดก็ได้เป็นศิลปินสมใจหลังเดินตามความฝันมานานสำหรับหนุ่มแบงค์ ธัชนนท์ อาร์สยาม แถมยังมีซิงเกิลแรกเป็นของตัวเองเรียบร้อย ที่มาที่ไปมาเป็นศิลปินได้ยังไงไปฟังกันค่ะ
สวัสดีครับผมแบงค์ ธัชนนท์ อาร์สยามครับผมเจ้าของผลงานเพลงบักห่ากูครับช่วงแรกๆผมได้มีโอกาสเข้ามาแข่งขันรายการหนึ่งชื่อดวลเพลงดังพลังอาชีพครับของทางช่องเจ็ดไปถึงรอบแชมป์ชนแชมป์ครับทางทางเอ่อ อาร์ เอส มาเห็นแล้วก็ได้มาติดต่อแล้วก็ได้ให้ผมไปออดิชั่นที่ อาร์ เอส ครับซิงเกิลแรกนะครับก็ตอนนี้ก็กระแสตอบรับก็ค่อนข้างดีนะค่อนข้างดีเพลงนี้เป็นเพลงที่ผม แต่งขึ้นมาเองนะครับแล้วก็ประพันธ์เองทำคำร้องทำนองแต่งจากประสบการณ์จริงเพราะว่าผมก็ เห็นแบบนี้ผมอกหักบ่อยมาก ครับผมก็เลยแต่งมาเรื่อยๆด้วยความที่ผมเป็นก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งครับที่ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไรมีแค่ใจมีแค่ใจครับ take care ดูแลอีกฝ่ายเป็นอย่างดีแต่ว่าสุดท้ายก็เขาก็ไม่มีคนใหม่อยู่ดีผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรเขาเคยบอกว่าอยากได้คนที่ดีนะแต่ทำไมก็ ไปเรียกคนอื่นอยู่ดีอะไรแบบนี้ครับ
ก็เลยมาเป็นเพลงนี้
ใช่ครับอยู่ดีนั้นก็ปึ้งขึ้นมาในสมองเลยว่าต้องมาแล้วเพลงนี้ ผมก็ได้หยิบกีตาร์ขึ้นมากับโทรศัพท์กับ iPad นะครับแล้วก็ได้แต่งผลงานเพลงประมาณสองชั่วโมงได้ประมาณสองชั่วโมงเพลงนี้เบิดประโยชน์เจ้ากระทิมปานหมูปานหมาอโนวาสนา บักห่ากู นอกจากขึ้นเสียงสูงแล้วต้องลากให้ยาวยาวๆแล้วก็จะตัดลงมาอะไรแบบนี้ครับเพราะนั้นน่าจะหลายเส้นเสียงอย่างเหมือนกันหลายเทปมากครับ ประมาณไม่ต่ำกว่าห้าไม่ต่ำกว่าห้าเทปโอ้ เอ็ม วี นี่ก็หนักหนักเหมือนกันหนักพอๆกับชีวิตเลยครับวันนั้นเริ่มกองหกโมงเช้าเสร็จหกทุ่มได้เล่นเองตอนแรก ทาบทามเพื่อนไว้
ค่ะ
คือทัตตาสับเปลือครับพระเอกนางสับเปลือคือเป็นคนหนองบัวด้วยกันเรียนที่เดียวกันมา
ค่ะ
คิวไม่ว่างก็เลย ผมเล่นเองยากมาก เอ็ม วี นี้ฉากร้องไห้น่าจะยากสุดแล้วเพราะว่าผมซ้อมร้องไห้ คนเดียวตอนที่ทีมงานบอกว่าร้องไห้ให้ดูหน่อยได้ไหมเออเราก็บิวอยู่ในห้องตัวเองคนเดียวคิดถึงตัวเองครับว่าที่ผ่านมาเจออะไรมาแล้วก็เปิดซาวบิวด้วย แต่พอมาเหตุการณ์จริงคือนับร้อยครับคนร้อย ซุบซิบอะไรกันหัวเราะกันใครจะไปร้องไห้ได้อะไรแบบนี้ครับแต่ทีมงานเขาก็ดีเป็นทีมงานสถุนโปรดักชั่นนะทีมงานพี่ต้องเต เจ้าของ ผู้กำกับสัปเหร่อนะครับโอ้โหสุดยอดมากเกินคาดอยู่ครับสำหรับผมคือเกินคาดมากฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับผลงานเพลงครับชื่อเพลงว่าบักห่ากูนะครับผมปล่อยแล้วนะครับที่ YouTube นะครับทางช่อง อาร์สยามมิวสิกนะครับเป็นแบบ Official เอ็ม วี นะครับผมช่องทางติดตามผมนะครับก็จะมีทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับชื่อชื่อว่าแบงค์ ธัชนนท์อาร์สยาม นะครับผมฝากไปด้วยแล้วกันครับ
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย